การจะตั้งอ่างน้ำบูชาพญานาค หรือตำหนักสวนที่ประทับพญานาคราชในบ้าน ขอย้ำอีกครั้งว่าท่านคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูง ระดับกึ่งเทพ กึ่งโอปาติกะ มีอิทธิฤทธิอานุภาพสูง สั่งเป็นสั่งตายได้ ควรจัดตั้งท่านสูงๆ หรือที่เหมาะสมกับอากาศบริสุทธิ์สดชื่น มองเข้ามาในบ้าน เห็นเด่นชัดเจน เงินทองจะได้ไหลมาเทมาไม่ขาดสาย คนในบ้านจะร่มเย็นเป็นสุข พญานาคราชท่านสูงกว่าพระภูมิเจ้าที่ เพราะท่านเป็นกษัตริย์พญานาคราช เจ้าแห่งทรัพย์ในดินสินในน้ำ แต่เจ้าที่เป็นผู้มีอำนาจในที่ดินผู้มีสิทธิ์ขาดในที่ดินที่ตนดูแลอยู่ มนุษย์ยังตั้งศาลเจ้าที่สูงเลย และจัดศาลเหมาะสมเลย แต่นี่พญานาคราชคิดจะตั้งท่านแล้ว จะองค์เล็กกี่เศียรก็คือพญานาคผู้มีชาติสูงกว่าเทวดา ควรจัดมุมเป็นส่วนตัวสะอาดสบาย ตั้งติดตัวบ้านก็อย่าให้รองน้ำฝนจากหลังคาตกลงอ่าง โดนเศียรพญานาค อ่างพญานาค หรือฐานวางองค์ท่าน ควรจะสูงระดับเอว ระดับอก เจ้าของบ้านหันหน้าไปทิศทางมงคล นั่นถึงจะตั้งดีมีมงคลถูกต้องที่สุดตามแบบชาวโลกทิพย์ วิธีตั้งอ่างง่ายๆคือ 1. หาองค์พญานาคตระกูลไหนก็ได้ องค์สีตามชอบตามศรัทธา มีเศียรตั้งแต่ 1 ถึง 9 ดูที่งดงาม อยากได้องค์บารมีสูง ก็ต้องจัดหางามๆ 2. หาจุดในที่เหมาะสม ตั้งติดตัวบ้าน ก็ต้องอย่าให้น้ำจากหลังคาโดนพระเศียรพญานาค จะตั้งนอกบ้านก็อย่าให้ห่างเกินไป เพราะท่านไม่ใช่เจ้าที่ 3. อ่างน้ำ สระบัว ศาลาที่ประทับ ควรจัดตั้งให้เหมาะสม ควรสูงระดับเอว เพราะคนเดินผ่านไปมาจะไม่เป็นการเหยียบใส่พระองค์ท่าน ให้เกิดอาถรรพ์ในตัว 4. เครื่องที่จะถวายควรหาโต๊ะแยก วางให้เหมาะสม เน้นสวยงาม น่ากราบไหว้ ไม่ใช่ตั้งให้คนมองว่าบ้า ควรตั้งให้คนมองว่าน่าเคารพกราบไหว้บูชา 5. หากตั้งกลางแดดควรมีร่มฉัตรหรือร่มเงาถวายท่าน หรือสร้างเรือนไทย ศาลากลางน้ำ ถวายให้แก่ท่าน ปฏิบัติดูแลท่าน ดังบรรพบุรุษมีชีวิตอีกมิติหนึ่ง ที่เรามองด้วยตาเนื้อไม่เห็น แต่ท่านมองเห็นเราทุกประการ 6. ผ้าเจ็ดสีสามารถนำมาถวายท่านได้ ถ้าบ้านท่านใดมีทางขึ้นลงพญานาค จัดแต่งอย่างเย็นหูเย็นตา สงบร่มเย็นน่ากราบไหว้ 7. พญานาคมีความอาถรรพ์มากกว่าเจ้าที่ เจ้าพ่อ เจ้าแม่ เพียงแต่ท่านจะนิ่งสงบ ให้เราพบอาถรรพ์จากบารมีท่านเอง นั่นคือบริวารของท่าน เพราะถ้าเราทำไม่ถูก อันดับแรกคือ เจ้าที่นั่นแหละ ท่านจะร้อน จะมาเข้าฝันเป็นงูดำ นาคดำ เพื่อให้เราหาทางแก้ไข สำหรับคลิปต่อไป เราจะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้น ต้องคอยติดตามชมกันนะครับ ในทางเพจ updateดวง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ